สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อ Random of Love นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย น้ำจะไปเช็คความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจเพื่อนๆนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไร คิดอย่างไรนะคะ แล้วไพ่ต้องการจะไกด์อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมเนาะ มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หากเข้ามาเจอแล้วนะ น้ำขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ รับเอารับฟังแต่พลังงานที่ดีกลับไปเท่านั้น อะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงนะคะ ก็ให้ทิ้งไว้นะคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำจะเปิดเรื่องนะคะ ด้วยไพ่ชุดนี้ เพื่อไปดูว่า คนที่อยู่ในใจเพื่อนๆนะคะ เขารู้สึกอย่างไร เราปรับกล้องนิดหนึ่ง สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ น้ำจะขออ่านตามหน้าไพ่ไปเลย จะเช็คแค่แบบพลังงานในฝั่งของเขาเท่านั้นนะคะ มา มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรณตอนนี้ ตกหลุมรักนะคะ อือหือ เขาตกหลุมรักเพื่อนๆ รู้สึกหลงรัก ตกหลุมรักคนที่ไม่คาดคิดว่าจะมารักกันได้นะคะ เป็น energy ที่แบบ ต่างกันมาก อืม ทั้งสองคนเนี่ย มีความแบบต่างกัน อาจจะเป็นในเรื่อง คือแต่ละเคสนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายกรณีเนาะ บางคนก็ต่างกันในเรื่องศาสนา ความคิดความเชื่อ บางท่านเป็นเรื่องอายุนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยก็น่าจะต่างกันในเรื่องของสังคม ครอบครัว หน้าที่การงาน อะไรก็ตามที่มันมีความแตกต่างกันนะคะ แต่กลับมีแรงดึงดูดมากๆสำหรับเขา เขากลับรู้สึกว่าทำไมเขาถึงตกหลุมรักคนที่เขาเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะมารักได้ มา เรามาดูพลังงานของไพ่ Tarot กันนะคะ ถ้าเกิดเสียงน้ำแหบๆต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีช่วงนี้น้ำใช้เสียงเยอะเนาะ เพราะเปิดรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เสียงก็อาจจะแบบทอมๆบอยๆนิดนึงนะคะ อือหือ เขาตกหลุมรักเพื่อนๆจริงๆนะคะ ไพ่ยืนยัน เขารู้สึกว่ามันเป็นโชคชะตาที่ทำให้เขากับเพื่อนๆเนี่ยได้มาเจอกัน ในบางคู่ค่ะมีความห่างกันด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องระยะทางนะคะ แต่ในบางท่านก็ไม่ได้ห่างกัน แต่ว่าตัวอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ความรู้สึกที่เขามีให้เพื่อนๆนะคะ เขารู้สึกว่า มันไม่เคยห่างไปไหนเลยนะคะ ใจของเขาเนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆ คิดถึงอยู่ตลอด อืม ราชาไม้นะคะ คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เขาน่าจะเป็นคนที่บ้างาน มีเสน่ห์ ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆด้วย เป็นคนที่แบบทำอะไรแบบ ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตามที่เขาสนใจเนี่ย เขาจะให้ passion ให้ความสนใจกับสิ่งนั้น รวมถึงความรักในครั้งนี้ด้วยนะคะ น้ำรู้สึกถึงคนที่เขาแบบมี passion ต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็รู้สึกสนใจเรื่องราวของเพื่อนๆ รู้สึกสนใจในตัวเพื่อนๆ แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันยังไง อื้อหือ มันลึกซึ้งนะคะสำหรับคู่นี้เนี่ย น้ำรู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีให้เพื่อนๆนะคะ มันคือความห่วงใย มันคือความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึกที่เรารู้สึกผูกพันกับใครสักคนหนึ่งแม้ว่าจะอยู่ห่างกัน เขาคิดถึงช่วงเวลาที่แบบน่ารักน่ารักที่มีต่อกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เคยใกล้กัน ได้คุยกัน ได้เจอกัน และความรู้สึกตรงเนี้ยมันยังคงอยู่กับเขานะคะ เขาหวนกลับไปคิดถึงมันเสมอ แล้วก็แบบยิ้มคนเดียวนะคะ เขารู้สึกอย่างไรอีกคะ อืม บางท่านนะคะ อ่า แปดถ้วยเกิดขึ้น เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมค่ะ ห้าดาบ มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ น้ำรู้สึกว่ามันคือ การไม่ได้พูดคุยกัน อืม โอเค ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย น้ำรู้สึกว่ามันมีความห่างกันไปแล้วนะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินหันหลังให้เพื่อนๆก็ได้ เป็นฝ่ายที่อาจจะเดินจากไปนะคะ ไม่ได้สู้ต่อในความสัมพันธ์ แต่ยิ่งเขาเดินห่างออกไปเท่าไหร่นะคะ เขายิ่งกลับรู้สึกโดดเดี่ยว ยิ่งเพื่อนๆแบบ ไม่ได้มองมาที่เขานะคะ เขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงแบบยังคงรู้สึกเหมือนเดิม แม้ว่าจะมีการห่างออกไปเรื่อยๆ แต่ความรู้สึกในใจนะคะกลับชัดเจน และไม่เคยจางหายไป ยังคงแบบรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน ขออีกหนึ่งใบค่ะ เขารู้สึกอย่างไร อืม เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ ดูแบบ ดูเข้าถึงยาก เขาไม่สามารถอ่านใจเพื่อนๆได้เลยนะคะ เนี่ย อื้อหือ แล้วดูดิแงกมาเป็นคู่กันนะคะนี่ สิ่งที่เขารู้สึก เขารู้สึกในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เขาก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมตอนนั้นเขาอาจจะเคยคิดนะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยอาจจะเป็นความรู้สึกแค่ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็คงจางหายไปตามกาลเวลานะคะ แต่พอยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่น้ำรู้สึกว่าความรู้สึกในใจเขามันยังคงชัดเจนนะคะ เขายังคงรู้สึกเหมือนเดิม เหมือนเขาเริ่มเชื่อแบบสัญชาตญาณของเขามากขึ้น และน้ำมองนะคะว่าเขาเป็นคนที่เซนส์แรงมาก ฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ แต่ก่อนเขาอาจจะไม่เคยเชื่อแบบเซนส์ตัวเองนะคะ ว่าเขาได้เจอกับคู่ของเขาแล้ว ตอนนี้กลับเข้าใจแล้วนะคะว่า เหมือนสัญชาตญาณภายในของเขามันบอกเขาอะค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ คือคนที่เขาตามหานะคะ เขารู้สึกอย่างไรอีกคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดึงดูดเขามากๆนะคะ มีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกคิดถึงเพื่อนๆอยู่เสมอ และเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอะค่ะ แล้วแบบอยู่ในโมเมนต์ที่ดีนะคะ อยู่ในณเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวแล้วเขาแบบมีความสุขไปกับสิ่งรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ดอกไม้ สิ่งอะไรก็ตามที่มันแบบเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ เขากลับมองเห็นเพื่อนๆอยู่ในสิ่งเหล่านั้นน่ะ เหมือนเป็นแรงดึงดูดที่เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงยังรู้สึกถึงเพื่อนๆอยู่ Very soon นะคะ เร็วๆนี้มีสัญญาณบางอย่างนะคะ Getting to know each other เรียนรู้เรื่องราวระหว่างกัน เขาพยายามเรียนรู้เรื่องราวของเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆเป็นคนยังไง นิสัยยังไง อืม separation ช่วงห่างกัน ยิ่งห่างกันเท่าไหร่ยิ่งคิดถึงนะคะ New Love โอ้ย Soulmate มีความเป็นคู่กันแล้วหนึ่งนะคะ โอเค น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขากับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีระยะทางต่อกัน หรือในบางท่านนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นช่วงที่ เหมือนร่างกายอะ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ อารมณ์ประมาณว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ สำหรับบางคู่เนาะ บางคู่นะคะ เคยเจอกันแล้วก็มีการห่างกันออกไป อาจจะมีเหตุการณ์ที่เดินหันหลังให้กัน ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันคืออะไร ทำไม ทำไมเขาถึงแบบ เหมือนเขายังรู้จักเพื่อนๆไม่ดีพออะค่ะ น้ำรู้สึกแบบนั้นอะว่าเหมือนตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นคนยังไงนะคะ จนตอนเนี้ยค่ะ ต่างคนต่างแบบ เหินห่าง และเขาก็ยิ่งมั่นใจนะคะว่าภาพของเพื่อนๆน่ะยังคงชัดเจน น้ำมองว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันแปลก ที่เขาไม่เคยลืมเลยนะคะ ทำไมเขาถึงไม่ลืมเพื่อนๆ เนี่ยบางคนเขามาตามส่องเพื่อนๆด้วยนะ เป็นสปายนะคะ ติดตามคอยดูชีวิตของเพื่อนๆอยู่ พลังอำนาจนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความเข้มแข็งและการสูญเสียเกิดขึ้น อืม Self Love การรักตัวเอง น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาอาจจะติดตามดูเพื่อนๆมาแบบ ตั้งแต่ช่วงเวลาที่มีการห่างกันไปนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในชีวิตไป และการที่เขาได้เจอกับเพื่อนๆนะคะ เขาแบบมีการพัฒนาตัวเอง เขากลับมาแคร์ตัวเองมากขึ้น กลับมารักตัวเองมากขึ้น และน้ำรู้สึกว่าในวันที่เขารักตัวเองได้แล้วเนี่ย เหมือนเติมเต็มตัวเองได้แล้วนะคะ ภาพของเพื่อนๆมันชัดเจนขึ้นว่าเพื่อนๆคือคนที่เขาต้องการ คือคนที่ใจของเขานะคะ ยังคงคิดถึง เขายังคงตกหลุมรักเพื่อนๆเหมือนกับวันแรกที่เคยเจอกันเลยนะคะ แบบความรู้สึกมันไม่เคยหายไปอะ อืม ตอนนี้เขากำลังอยู่ในจุดที่ทำงานเก็บเงินนะคะ เป็นช่วงออม เก็บออม เก็บหอมออม <laughs> เก็บหอมรอมริบ เออ <laughs> ไขว่คว้าจัดระบบนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องมาโฟกัสที่ตัวเราก่อน หาเวลานะคะ ได้อยู่กับตัวเอง เขาเองก็เช่นกันนะคะ เขาก็ทำแบบนั้น ตอนนี้เหมือนกับเป็นบทลงโทษนะคะ ของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่า ณ ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย อาจจะเข้ามาเพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีการพัฒนานะคะ เนี่ย จริงๆมันคือความรักที่ยืนยาวนะ ถ้าได้มาคู่กันนะคะ มีความเป็น Soulmate กัน แต่ตอนนี้เหมือนกับเพราะความไม่รู้ทำให้ความสัมพันธ์นี้เหมือนกับต้องแยกจากกันไปนะคะ ทำให้มองไม่เห็นถึง สิ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ น้ำรู้สึกว่าเขามองข้ามไป และเขาแบบ เขารู้สึกว่าเขาแบบได้รับบทลงโทษนะคะ ที่ต้องสูญเสียเพื่อนๆไป เพราะตอนนั้นอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาได้ เป็นความรักที่จะมั่นคงและยืนยาวนะคะ ตอนนั้นเขาอาจจะเชื่อแบบ อืม น้ำรู้สึกว่ามันเป็นการเชื่อตัวเองมากกว่า อาจจะมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องได้ไปเจอใครสักคนที่ดีกว่านี้ เขาอาจจะคิดว่าเพื่อนๆคงไม่ใช่คู่เขาหรอก เพราะมันมีความแตกต่างกันมากนะคะ ส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเสียเพื่อนๆไปจริงๆนะคะ เขาถึงได้รู้ว่า อ้าว งานงอกแล้วทีนี้ <laughs> งานงอกแล้วทีนี้ พอเสียเธอไปแล้วนะคะ เพิ่งมาเห็นถึงความดี สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย น้ำมองว่าเขาแบบเพิ่งจะเข้าใจนะคะ ว่าเพื่อนๆนี่แหละคือคนที่ใช่ เดี๋ยวทีนี้นะคะ น้ำขอไพ่ ชุดนี้นะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆ เขารู้สึกอย่างไรคะ เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่คู่ควรกับความรักของเพื่อนๆนะคะ ตอนนั้นที่เขาเดินออกไปอ่ะ เขาอาจจะคิดว่าเขาดีไม่พอ ไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่คู่ควรกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ดีมากๆ ที่เขาเคยเจอ จริงๆอ่ะอยากแก้ไขนะ อยากซ่อมแซมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใหม่นะคะ ฉันต้องการที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ของเรา เนี่ย ตอนนี้เขาเหมือนกับต้องดูแลในเรื่องของการงานการเงินชีวิตของเขานะคะ ให้มันมีความมั่นคง เขาเลยเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องงานของเขานะคะ แต่ในใจลึกๆเนี่ย เขาก็ยังคงปรารถนาที่จะกลับมาเพื่อแก้ไขความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใหม่ ฉันกำลังดิ้นรนเพื่อได้ก้าวข้ามอดีตนะคะ เขาพยายามที่จะผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปให้ได้ ถึงแม้ว่าในใจนะคะ เขายังอยากได้รับการให้อภัย และเขาปรารถนาว่าเพื่อนๆจะให้อภัยเขา ใต้สำรับ self love ขึ้นมาสองใบนะคะ การรักตัวเอง ตอนนี้เขาได้เรียนรู้ถึงการรักตัวเองแล้วนะคะ เนี่ย น้ำรู้สึกว่าเขาอาจจะเคยเป็นฝ่ายที่วิ่งหนีความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาอาจจะเคยคิดนะคะว่าเขาไม่คู่ควรกับเพื่อนๆ เลยเลือกที่จะเดินออกไปให้ไกล แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการที่จะวิ่งหนีแล้วนะคะ เขาไม่อยากที่จะหนีหัวใจตัวเองแล้ว เพราะไม่ว่าจะหนีแค่ไหนนะ เขาก็ยังคงแบบรู้สึกเหมือนเดิมอะค่ะ ยังคงตกหลุมรักเพื่อนๆ ยังคงมีแรงดึงดูดที่ทำให้เขาคิดถึงเพื่อนๆ แม้ว่าจะห่างกันไปเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเขาแบบพูดอะไรได้เนาะ เขาจะพูดอะไรนะคะ น้ำขอใช้ไพ่สีม่วงละกันนะคะ ไพ่ของซีส นี่ ขอแมสเซจจากเขาหน่อยค่ะ เขาอยากบอกอะไร มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ รู้ไหมใจเราตรงกัน อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอคงเข้าใจ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ ไม่อยากเรียกร้องใดๆมากไปกว่านี้ อยากพูดกับเธอตรงๆแต่ไม่กล้า อีกสำรับหนึ่งน้ำขอเป็นไพ่ Hermit นะคะ ขาประจำของเรา ขอดู message จากเขาหน่อยค่ะ เขาอยากบอกอะไร หากเขาสามารถที่จะพูดได้ ฉันมีความปรารถนา มากๆในตัวของคุณ เขามีความปรารถนาในตัวเพื่อนๆนะคะ แต่เขารู้ว่าในตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของเขา ฉันคิดว่าเราควรจะไปเจอคนอื่นๆ นี่ไง อ่า ที่เขาหนีไปตอนแรกๆเนี่ย น้ำรู้สึกว่าเขาอาจจะคิดว่าเพื่อนๆควรได้เจอใครสักคนที่ดีกว่านี้นะคะ อืม เขาอยากที่จะเข้าให้ถึงตัวเพื่อนๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยว่าเพื่อนๆคิดอะไรอยู่ รู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขาอ่านเพื่อนๆไม่ออก เธอพิเศษมาก ฉันต้องการให้เธอเมานะคะ เพลงนี้ลอยขึ้นมาเลยอะ คือเหมือนกับ อืม ฉันขอโทษนะ อืม เธอยังแคร์ฉันอยู่หรือเปล่า ขออีกหนึ่งใบนะคะ ลึกๆคุณรู้ดี เขาบอกว่าลึกๆแล้วเพื่อนๆรู้ดีนะคะ ว่าตัวของเขาเนี่ยรู้สึกยังไง ตัวเขาไม่ค่อยอยากที่จะเรียกร้องอะไรนะคะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้มั่นใจในตัวเองว่าเขาดีพอไหม แต่สำหรับเขาอะค่ะ เพื่อนๆคือคนที่ดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตของเขา และสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขารู้นะคะว่า บางครั้งเขาอาจจะดูใจร้ายไปบ้าง แต่เขาบอกว่าสักวันนะคะ เพื่อนๆจะเข้าใจในตัวเขา ว่าที่เขาทำแบบเนี้ยเพราะอะไร จริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดอะไรนะคะ เขาบอกว่าใจของเขาเนี่ยตรงกันกับเพื่อนๆ และเขามีความสุขมากๆทุกครั้งที่ได้คุยกัน ประโยคเหล่านี้เนี่ย เพื่อนๆคือคนพิเศษของเขานะคะ เขาอยากรู้ว่าเพื่อนๆยังแคร์เขาอยู่ไหม เขาขอโทษนะที่เขาทำแบบนี้นะคะ อาจจะวิ่งหนีไปอะไรแบบเนี้ย จริงๆเขาอยากพูดกับเพื่อนๆตรงๆนะคะ แต่เขาอาจจะไม่กล้า โอเค ต่อไปนะคะ เป็นคำแนะนำเนาะ ขอคำแนะนำในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้กับเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้หน่อยค่ะ น้ำจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไร ไพ่ต้องการจะบอกรักนะคะ คุณแสวงหาความรักอยากพบเนื้อคู่ทวินเฟลม คุณรอว่าเมื่อไหร่จะได้พบกันสักที แต่มีคนคนหนึ่งเนี่ยที่รอให้คุณหันกลับมารัก นั่นก็คือตัวตนภายในอันสูงส่งของคุณ บอกรักแล้วก็โอบกอด ส่งคำพูดที่เปลี่ยนไปด้วยความรัก กับตัวตนภายในของคุณ ขอโทษที่ลืมเขาไป และก็ขอบคุณเขาทุกครั้งที่ทำสิ่งใดสำเร็จ สมความปรารถนา เห็นไหมคะว่าไพ่ของการรักตัวเองขึ้นมาถึงสองใบเนี่ย น้ำรู้สึกว่าไพ่ต้องการที่จะไกด์เพื่อนๆด้วยนะคะว่า ความรักที่ดีที่สุดเนี่ยคือการที่เราหันกลับมามอง หัวใจของตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะอยากเจอเนื้อคู่ทวินเฟลมนะคะ อืม น้ำรู้สึกว่ามีคนหนึ่งเนี่ยที่รอให้เพื่อนๆหันกลับมาสนใจอยู่ตลอดเลย นั่นก็คือตัวของเพื่อนๆเองนะคะ เป็นตัวตนภายในที่รอการบอกรัก รอการโอบกอดจากตัวเพื่อนๆ จงขอโทษนะคะที่ลืมเขาไป ขอโทษที่เราลืมตัวเองไป และเราสมควรที่จะได้รับความสุข เราสมควรที่จะมีความสุข ทุกครั้งที่เราสำเร็จเนี่ย หันมาขอบคุณตัวเรานะคะ ที่เราทำมันสำเร็จ ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด น้ำขอคำแนะนำในรูปแบบเป็นไพ่ชุดนี้เล็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีคำเตือนเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะ <laughs> ขอสักสี่ใบค่ะ เสี่ยงวันนี้ดีกว่าเสียดายวันหน้านะคะ อืม โอเค น้ำรู้สึกว่าการเสี่ยงอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หากเรากล้าที่จะเสี่ยง ก็ดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลย แล้วต้องมานั่งเสียใจหรือว่าเสียดายทีหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ที่ไพ่ต้องการจะบอก เป็นตัวเราทำแบบเราเพื่อเราเอง วันนี้หรือว่าเอาไว้ก่อน คุณสามารถเลือกได้ อืม ใต้สำรับนะคะ จงให้อดีตทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ใช่ขมขื่นกว่าเดิม จงให้อดีตสอนเรานะคะ ทำให้ตัวเราเนี่ย เอาบทเรียนที่เคยเจอ บทเรียนที่เราผ่านมาเนี่ย มาพัฒนาตัวเราให้กลายเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ไพ่ต้องการจะบอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกทำวันนี้ หรือว่าจะเอาไว้ก่อนก็ได้ มันอยู่ที่ใจเพื่อนๆเลยนะคะ ต่อไปเนาะเป็นคำแนะนำแล้วก็คำเตือนนะคะ สามใบ ก่อนจะปิดคลิปกัน ชุดนี้เลยนะคะ แฮนด์เมดน้อย ไปดูสามใบชัดๆค่ะ ไพ่ต้องการจะเตือนอะไรเพื่อนๆค่ะในช่วงนี้ อืม โอเค อย่าเอาแต่โทษตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้อภัยตัวเราเองนะคะ อย่าลืมตอบแทนบุญคุณนะคะ หากใครดีกับเราเนี่ย หากใครที่เขาดีกับเรานะคะ จงเห็นคุณค่าของคนที่เขาดีกับเรา และอย่าลืมที่จะตอบแทนบุญคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน หรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่ดีกับเราเอง ตอบแทนบุญคุณของคนที่ดีกับเราเสมอนะคะ แล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะกลับมาตอบแทนเพื่อนๆ อย่างแน่นอน ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ อ่ะ ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพในช่วงนี้ด้วยนะคะ หมั่นดูแลรักษากายวาจาใจให้ดีนะคะ ในช่วงนี้ เห็น ใต้สำรับบอกอย่าลืมให้อภัยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ให้อภัยตัวเราเอง อย่าโทษตัวเอง ทำดีกับคนที่เขาดีกับเรานะคะ แล้วก็ รักษาสุขภาพให้มากๆนะในช่วงนี้นะคะ อืม เห็นน้ำไหม น้ำป่วยแบบ สองสาม รอบแล้วนะคะ แต่น้ำก็ดีขึ้น เพราะแรงใจนะคะ ทุกกำลังใจเลยที่ส่งเข้ามาให้นะ ขอบคุณจริงๆนะคะ น้ำขอให้สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ ขอให้สุขสมหวังในความรัก สมความปรารถนาในทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ติดตามกันไปนานๆนะ โอเคค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย